3 ประเด็นที่หัวหน้างานมักจะเช็คว่าน้องของเรามีศักยภาพหรือเปล่านะคะ ระหว่างน้อง A กับน้อง B เช็คกันได้อะไรคะ ตัวแรกค่ะ ตัว K Job Knowledge ความรู้ในงานค่ะ ความรู้ในงานเช่นพนักงานบัญชี หลักการบัญชีนะคะ กฎหมายเกี่ยวกับบัญชี ถ้าเขาอธิบายได้ มีความเข้าใจแสดงว่าเขามีความรู้ในงานที่ดีค่ะ อันที่2คือ skill ทักษะความเชี่ยวชาญค่ะ การทำบัญชีต้องมีความสามารถในการลงบัญชีนะคะ เดบิตเครดิตลงแล้วไม่ผิดนะคะทำแล้วได้เร็วตรวจสอบได้ อันนี้ก็คือทักษะที่สำคัญ และสุดท้ายก็คือตัว A คือ attribute ค่ะ คุณลักษณะที่เหมาะสมสอดคล้องในการทำงานนะคะ เช่น พนักงานบัญชีต้องมีความละเอียดรอบคอบ มีความช่างสังเกตนะคะ และเป็นประเภทที่ไม่ยอมให้เกิดความผิดพลาดได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเราอยากจะเช็คว่าทีมงานของเรามีศักยภาพมากพอหรือยัง และควรพัฒนาในเรื่องอะไร ลองดู 3 ตัวนี้ค่ะ K knowledge ค่ะ S skill ค่ะ และ A attribute ค่ะ คุณลักษณะที่เหมาะสมในการที่จะเป็นพนักงานในตำแหน่งนั้นค่ะ หัวหน้างานมือใหม่เมื่อต้องทำการสัมภาษณ์พนักงาน หลาย ๆ ครั้งเราอาจจะแอบสงสัยนะคะ ว่าเอ๊ะเราจะเตรียมตัวยังไงดี เรื่องแรกค่ะ เวลาที่ควรใช้นะคะ ไม่ควรเกิน 30 นาทีสำหรับการทำการสัมภาษณ์ครั้งแรกนะคะ และ 1 ชั่วโมงสำหรับการสัมภาษณ์รอบสุดท้ายค่ะ ถ้าใน 1 ชั่วโมงเราต้องทำการสัมภาษณ์รอบสุดท้ายเนี่ยค่ะ 5-10 นาทีแรก โครงสร้างแรกที่เราต้องทำการสัมภาษณ์คือสัมภาษณ์เรื่องทั่วๆไปของพนักงานที่เรากำลังจะทำการสัมภาษณ์ด้วย แต่ไม่ใช่เรื่องทั่วๆไปที่มันมีอยู่ในใบสมัครงานแล้วนะคะ อันนั้นจะแสดงว่าคุณไม่ได้มีการเตรียมตัวค่ะ step ที่ 2 ค่ะ อีกประมาณ 30-40 นาที สัมภาษณ์อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ ความรับผิดชอบ ประสบการณ์ที่ผ่านมาของคนที่เรากำลังสัมภาษณ์ด้วย สิ่งที่สำคัญมากที่สุดคือเจาะให้ได้นะคะ ว่าเขาจะมาทำงานได้ในตำแหน่งที่เราต้องการหรือเปล่า และ 5-10 นาทีสุดท้ายค่ะ สรุปให้ได้ค่ะว่าเขาเหมาะกับตำแหน่งนั้นไหม มีช่วงเวลาให้เขาตั้งคำถามและเราก็ตอบคำถามเขาค่ะ ฝากเรื่องนี้ไปลองฝึกดูนะคะ 3 step ในการสัมภาษณ์ค่ะ 3 โครงสร้างคำถามที่หัวหน้างานมือใหม่นำไปปรับใช้ในเรื่องของการสัมภาษณ์พนักงานค่ะ โครงสร้างคำถามแรกนะคะ เป็นโครงสร้างคำถามเพื่อทำความรู้จักกับผู้มารับการสัมภาษณ์ค่ะ จะสังเกตว่าเรารู้จักแคนดิเดตของเราได้จากการอ่านใบสมัครใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ เราควรจะตั้งคำถามทั่วไปเพื่อจะรู้ว่าเขาสามารถมาทำงานกับเราได้ไหม เดินทางลำบากหรือเปล่า พักอยู่กับใคร สามารถไปทำงานต่างจังหวัดได้ไหม ขับขี่พาหนะอะไรได้บ้าง ส่วนอันที่2นะคะ เป็นโครงสร้างคำถามที่จะไปเช็คประสบการณ์ในอดีตของเขาค่ะ ว่าประสบการณ์ในอดีตของเขาสอดคล้องกับบทบาทหน้าที่ตำแหน่งงานที่เรากำลังมองหาอยู่ไหม นั่นหมายถึงว่าเป็นการ confirm ได้ว่าเขาจะสามารถมาทำงานในตำแหน่งที่เรากำลังต้องการประสบการณ์ในด้านนั้นอยู่ค่ะ และสุดท้ายนะคะ โครงสร้างคำถามที่มองหา การมองหาเป้าหมายหรืออนาคตของผู้รับการสัมภาษณ์ค่ะ เช่น อีก 3 ปีข้างหน้าคุณอยากเห็นตัวเองเป็นอย่างไร ทัศนคติในการชีวิตของคุณใน 1 ปีหรือ 2 ปีข้างหน้าคุณวางแผนตัวเองไว้ว่าอย่างไร เพราะงั้นฝาก 3 โครงสร้างคำถามนี้ไว้นะคะ 1. คำถามทั่วไปค่ะ 2. เจาะกลับไปหาอดีตค่ะ และ 3. มองหาสิคะว่าเขามองวางแผนอนาคตของตัวเองไว้อย่างไรค่ะ ลองไปปรับใช้ดูค่ะ STAR เทคนิค แนวทางการตั้งคำถามที่หัวหน้างานมือใหม่สามารถนำไปใช้เพื่อไม่ให้คุณโดนหลอกค่ะ หลายครั้งเรามักจะสังเกตว่าผู้รับการสัมภาษณ์เขาเตรียมตัวตัวเองมาดีมากเลยนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญสำหรับเราในฐานะเราเป็นผู้สัมภาษณ์จะทำยังไงไม่ให้โดนหลอก ตัวแรกค่ะ ตัว S สถานการณ์ เราต้องกลับไปย้อนถามประสบการณ์เดิมของเขานะคะ ว่าเขาเคยมีประสบการณ์ในสถานการณ์ในการที่เรากำลังมองหาตำแหน่งงานนั้นไหม เช่น คุณเคยขายสินค้าแล้วคุณเคยถูกลูกค้าร้องเรียนหรือไม่ นี่คือการกลับพาเขาไปตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ที่เขาเคยเจอ ตัวที่2ค่ะ ตัว T คือ task ตัวกิจกรรม จากสถานการณ์ที่เกิดเมื่อกี้ค่ะ ถามเจาะลึกลงไปอีกค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นในสถานการณ์นั้น กิจกรรมมันเป็นยังไง หรือมันเกิดเหตุการณ์อะไรที่มันทำให้เกิดการร้องเรียน ตัวที่3ค่ะ ตัว action ค่ะ คนที่มีประสบการณ์ตรง เขาต้องเล่าให้ได้ค่ะว่าเมื่อเขาเจอสถานการณ์ถูกลูกค้าร้องเรียนในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น เขาจัดการกับมันอย่างไร เขารับมือกับสิ่งนั้นอย่างไรนะคะ และสุดท้ายค่ะ ตัว R ค่ะ คือ result เมื่อเจอกับสถานการณ์ เจอกับเหตุการณ์ในเชิงลึกนะคะ หรือกิจกรรมที่มันเกิดขึ้นแล้ว ลงมือจัดการกับสิ่งนั้นอย่างไร ผลลัพธ์มันเป็นยังไงคะ เมื่อมันเป็นประสบการณ์จริง ผลลัพธ์มันจะรู้ค่ะ ว่ามันประสบความสำเร็จหรือมันล้มเหลว หรือมันเกิดอะไรขึ้น เนี่ยแหละค่ะ เป็นสิ่งหนึ่งที่ถ้าคนไม่เคยมีประสบการณ์ตรง จะไม่สามารถตอบคำถามคุณได้อย่างพรั่งพรูค่ะ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ จากคลิปที่แล้วพี่หนิงพูดถึง STAR เทคนิค ใครยังไม่ได้ฟังคลิปย้อนกลับไปดูคลิปเดิมนะคะ STAR เทคนิคใช้กับการไปย้อนถามเรื่องประสบการณ์เดิม แต่เราก็ใช้กับผู้รับการสัมภาษณ์ที่เป็นน้องจบใหม่มาได้ค่ะ นิสิตจบใหม่ไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน แต่อย่าลืมนะคะ เขาเคยฝึกงานค่ะ เขาเคยทำงานจิตอาสาค่ะ และเขาก็ใช้ประสบการณ์ต่างๆ ในตอนที่เขาอยู่ในภาคเรียนต่างๆ ในปี 1 จนถึงปี 4 คุณลองใช้ STAR เทคนิคย้อนกลับไปได้เช่นกันค่ะ 1 สถานการณ์ค่ะ ในระหว่างที่คุณเรียน คุณเคยทำงานพวกจิตอาสาหรือเปล่า ที่ task โครงการที่คุณไปช่วย หรือไปทำ คุณทำโครงการอะไร A action คุณทำบทบาทหน้าที่อะไร รับผิดชอบเรื่องอะไร และสุดท้าย result คุณได้เรียนรู้อะไรจากการที่คุณได้เข้าไปร่วมชมรมหรือโครงการดังกล่าว เห็นไหมคะ ถึงแม้คุณจะไม่สามารถโยงประสบการณ์ในเรื่องของการทำงานได้ แต่คุณก็สามารถโยงเรื่องราวของน้องนักศึกษาจบใหม่ ที่จะมาสอดคล้องกับงานที่คุณกำลังมองหาได้ค่ะ วันนี้พี่หนิงจะมาพูดเรื่องของเทคนิคการโน้มน้าวใจค่ะ เป็นเรื่องปกติที่เวลาเราใช้ชีวิตอยู่กับผู้คนรอบตัวนะคะ หลายๆ ครั้งเราก็อาจจะต้องร้องขอให้คนอื่นช่วยทำอะไรเพื่อเราเนาะ เทคนิคการโน้มน้าวใจง่าย ๆนะคะ เราในฐานะผู้ส่งสาร และก็ผู้หวังที่จะได้ให้คนอื่นเนี่ยช่วยเราเนี่ย หลาย ๆ ครั้งเรามักจะไปบอกว่าน้องไก่ช่วยทำนี้ให้พี่หนิงหน่อยสิพี่ไม่ทันแล้วรบกวนนิดนึงนะทำให้หน่อยนะตัวเองอ่ะเห็นไหมคะ สังเกตไหมคะประโยคเมื่อกี้พี่หนิงพูดว่าอะไร พี่หนิงก็ไปบอกเขาว่าให้เขาช่วยทำให้หน่อย พี่ทำไม่ทันแล้ว รบกวนหน่อยนะ อันนี้เขาไม่ได้เรียกว่ามีทักษะในเรื่องของการโน้มน้าวใจที่ดีค่ะ ทักษะในการโน้มน้าวใจที่ดี สิ่งที่สำคัญมากที่สุดคือ เมื่อเขาช่วยเราแล้วเขาจะได้รับผลประโยชน์อะไรที่มันสร้างคุณค่าในตัวเขาคะ เปลี่ยนใหม่ค่ะ พี่จะกลับไปพูดใหม่ เพื่อที่จะโน้มน้าวใจเขาพี่จะไปพูดว่าอะไรคะน้องกายงานนี้เป็นงานที่สำคัญมากๆเลยอ่ะในทีมเนี่ยพี่ก็เห็นนะมีหลายคนที่พอจะทำได้ แต่พี่เชื่อใจไก่มากที่สุดเลยเพราะพี่เชื่อว่าไก่มีข้อมูลที่ดีที่สุด และรูปแบบของการนำเสนอไก่ก็ทำได้ดีที่สุดด้วย หลังจากที่ไก่ทำเสร็จแล้วเนี่ยพี่จะขออนุญาตให้ไก่ช่วยใส่ไปด้วยนะว่าผลงานชิ้นนี้เนี่ยจัดทำโดยชื่ออะไรคือชื่อตัวน้องไก่เองนะคะเพราะงั้นตอนที่พี่หนิง present พี่จะได้ขอบคุณน้องได้ในที่ประชุมผู้บริหาร นี่แหละค่ะ เทคนิคการโน้มน้าวใจง่าย ๆ อย่าบอกว่าเราจะได้อะไร แต่เราควรจะบอกว่าคนที่เรากำลังจะไปโน้มน้าวใจให้เขาช่วยเราทำอะไรเนี่ยค่ะ เขาจะได้ผลประโยชน์อะไรจากสิ่งที่เขากำลังจะลงมือทำอะไรเพื่อเราค่ะ เอาเทคนิคนี้ไปลองทำดูนะคะ คุณเป็นคู่สนทนาที่มีทักษะการฟังที่ดีไหมคะ หลาย ๆ ครั้งเวลาเราคุยกันในวงประชุม คุยกันตอนคุยงานกัน เราก็พูดบ้าง เพื่อนก็พูดบ้าง หรือเราก็พูดบ้าง แล้วลูกน้องเราก็พูดบ้าง แล้วตอนที่เขาพูดเราก็ต้องฟังถูกต้องไหมคะ แต่ การที่เราไม่ใช่คู่สนทนาที่ดี เพราะเทคนิคในการฟังของเรายังไม่ดีพอค่ะ มีหลายคนนะคะที่ตกหลุมพรางการฟังในเรื่องของฟังแล้วคิดดักหน้าค่ะ ไอ้มโนของสิ่งที่เรากำลังเป็นไงคะรับเรื่องราวมานิดนึงปุ๊บแล้วเราก็เป็นไงคะคิดเลยค่ะว่าเอ้ยมันจะต้องเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ แล้วเราก็มโนไปในสิ่งความคิดของเราเองว่ามันจะต้องเกิดเหตุการณ์นี้หลังจากตรงที่เพื่อนเขากำลังพูดอยู่ หรือลูกน้องกำลังพูดอยู่ แล้วหลังจากนั้นเราก็หูดับไม่ได้ฟังค่ะ เพราะว่าอะไรคะอยู่กับความคิดของตัวเองค่ะ และนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราอาจจะไม่ใช่คู่สนทนาที่ดี เพราะตัวเราเองเนี่ยค่ะ เราไม่ได้มีทักษะในการฟังที่ดีพอ และถ้าเรารู้ว่าเราเป็นคนที่ชอบแบบฟังปุ๊บแล้วคิดดักหน้า จะหยุดตัวเองยังไงคะ กลับมาอยู่กับคนตรงหน้าค่ะ แล้วก็เป็นไงคะ ตั้งใจฟังเขาดีๆ ลดโหมดการคิดของเราลงนะคะ แล้วก็เดินเรื่องตามไปเข้าไปเรื่อยๆค่ะ เขาหยุดเราก็เป็นไงคะ ก็อาจจะพูดเสริมหรือตั้งคำถามเสริม เนี่ยแหละค่ะ จะทำให้เราเป็นคู่สนทนาที่น่ารัก มีใครเคยเจอสถานการณ์เดียวกันกับพี่หนิงไหมคะ พี่หนิงอ่ะมีทีมงานเนาะที่ต้องช่วยทำงานด้วยกันนะคะ และหลาย ๆ ครั้งนะเราก็ให้เขาไปทำงานแทนเรานะ แล้วก็พอเขากลับมาในที่ทำงาน เราก็จะแอบถามเขาว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้น้องเกดเหนื่อยไหม เขาก็ตอบพี่หนิงกลับมาว่าไม่เหนื่อยค่ะ คุณจะเอ๊ะ หรือคุณจะอ๋อดีคะ <laughs> สิ่งที่คุณได้ยินคือน้องบอกคุณว่าไม่เหนื่อยค่ะ แต่สิ่งที่คุณเห็นคือสีหน้าท่าทางแววตา มันดูไม่ได้สอดรับกับสิ่งที่เขากำลังจะบอกเลยว่าไม่เหนื่อยค่ะ เพราะว่าอะไรคะ คุณฟังแล้วข้างในในใจของคุณ ความรู้สึกของคุณ คุณจับความรู้สึกนั้นได้ว่าน้องเขาน่าจะเหนื่อยมากๆเลย แต่ทำไมเขาถึงไม่บอกเราตรงๆล่ะคะ สังเกตไหม ถ้าเราเป็นนักฟังที่ดี เราแค่ได้ยินคำว่าไม่เหนื่อยค่ะ แล้วเป็นไงคะ แล้วเราก็ไปต่อได้ว่าไม่จริงมั้งเนาะ เพราะความรู้สึกของเราไม่ได้เห็นด้วยกับสิ่งที่เขากำลังจะพูด step ถัดไปที่คุณต้องทำคืออะไรคะ ต้องลองคุยกับเขาดูค่ะ ว่าทำไมเขาถึงตอบเราว่าไม่เหนื่อยค่ะ เพราะเราไม่ได้รู้สึกเห็นด้วยกับสิ่งที่เขาพูดเลยเนาะ มีบางอย่างหรือเปล่าที่มันอยู่เบื้องหลังความต้องการของเขา จากการที่เขาตอบเราว่ามันไม่เหนื่อยค่ะ เช่น เขาอาจไม่กล้าบอกเราตรงๆ เพราะอะไรคะ เพราะเขาเกรงใจ เราให้เขาไปทำงานแทน แล้วเขาจะมาบอกว่าเขาเหนื่อย เขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวพี่หนิงจะคิดยังไง หรืออันที่สองคือที่เขาตอบแล้วว่าไม่เหนื่อยค่ะเนี่ยเขาอยากจะลองดูซิว่าเราอะแคร์เขาหรือเปล่า ใส่ใจเขาบ้างไหม หรือว่าเอาแต่สั่งสั่งสั่งงาน หรือไอ้ที่เขาตอบคำว่าไม่เหนื่อยค่ะเนี่ยเขาอาจจะอยากได้อะไรจากเราในฐานะที่เราจะต้องตอบแทนเขาหรือเปล่า อาจจะตอบแทนเป็นขนม ตอบแทนเป็นเรื่องของค่าตอบแทน หรือตอบแทนเป็นอะไรก็ได้ เขาแค่ลองใจเราว่าเราจะสังเกตได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นนะคะ เบื้องหลังน้ำเสียงและการกระทำของคนตรงหน้า มักจะแฝงไปด้วยความต้องการของเขาเสมอค่ะ สิ่งที่ทำให้คุณเป็นคนที่ใส่ใจคนอื่น จากการที่คุณช่างสังเกต จากการที่คุณเป็นนักฟังที่ดี อย่าฟังแค่ได้ยินว่าคุณได้ยินอะไรนะคะ เอาใจของเราไปจับกับความรู้สึกนะคะ และสุดท้ายหาให้เจอค่ะว่าไอ้ความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเราไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เขาพูดเนี่ย จริงๆแล้วเขามีความต้องการที่แท้จริงอะไรค่ะ ลองเอาเทคนิคนี้ไปเพิ่มความสัมพันธ์กับคนที่คุณทำงานด้วยนะคะ